สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูอยากจะพูดเรื่อง เสริมประสบการณ์นะคะ ชื่อและ ชื่อเล่นของตนเอง เด็กๆต้องรู้จักชื่อจริงตัวเองนะคะ อย่างเช่น เด็กชาย อะไรเอ่ย เด็กชายวรวัฒน์แก่นจันทร์ นะคะ เลขที่1ชื่อเล่นว่าน้องวีซ่า อย่างนี้คือชื่อเล่นตัวเอง เด็กๆต้องรู้จักจำชื่อจริง ชื่อเล่นตัวเองนะคะ เพื่อ เพื่อนเรียกหรือครูเรียก เด็กๆก็จะได้ มาหาคุณครูได้ นะคะ เวลาเราสนทนาการพูดคุยกัน คุณครูก็จะต้องจำชื่อเล่นของเด็กๆเช่นกัน นะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักชื่อจริงตัวเองแล้ว ชื่อเล่นแล้ว สิ่งต่อไปก็คือเด็กๆต้องรู้จัก สัญลักษณ์ตัวเอง นะคะ สัญลักษณ์เป็นการบ่งบอกถึง สิ่งของของตนเองอย่างเช่น เด็กชายวรวัฒน์นะคะ เลขที่1สัญลักษณ์เขาเป็นปากกา แบบนี้นะคะ ผ้าเช็ดหน้า คุณครูก็วาดไว้ให้แล้ว ก็เป็นผักกาดแต่ก็เลขที่1นะคะ และนอกจากนั้นยังมีอีกก็คือ แปรงสีฟัน นะคะ เลขที่1สัญลักษณ์ก็คือปากกา นะคะ แก้วเช่นเดียวกัน เลขที่1สัญลักษณ์คือผักกาด ให้เด็กๆจำสัญลักษณ์ตัวเองให้ แม่นยำและขึ้นใจเลยนะคะ จะได้ไม่หยิบของเพื่อนคนอื่น นะคะ และก็แบบฝึกหัดเช่นกันนะคะ แบบฝึกหัดนี่ ก็สัญลักษณ์เป็น ผักกาดและก็เลขที่1นะคะ ส่วนสัญลักษณ์เนี่ยก็จะมีชื่อเด็กชายวรวัฒน์แก่นจันทร์ อนุบาล 1/1 เลขที่1โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ และก็ครูพร หมายเลขโทรศัพท์ 083 665 9879 นะคะ กรณีที่เด็กๆทำหล่นหาย บริเวณ ข้างนอก หรือหน้าโรงเรียน นะคะ เมื่อมีผู้ใจดีเก็บได้ ก็จะได้โทรศัพท์มาบอกคุณครูคืนถูกว่าเป็นห้องอะไร นะคะ ของเด็กๆก็จะไม่หล่นหายนะคะ จะไม่หายไปเลย หรือของใช้ส่วนตัว เมื่อครูทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว ก็จะเป็นสิ่งที่จำง่าย นะคะ เมื่อ ห้องอื่น ไปเจอ เขาก็จะกลับมาหา ห้องอนุบาล 1/1 เอามาคืนถูกที่ นะคะ ฉะนั้นเด็กๆควรจะจำสัญลักษณ์ตัวเอง ให้ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าเด็กๆจำสัญลักษณ์ตัวเองไม่ได้ เวลาเด็กๆต้องการจะดื่มน้ำ ก็ไม่สามารถใช้ร่วมคนอื่นได้ เพราะตอนนี้ ยิ่งสถานการณ์โควิด เราจะต้องไม่ใช้ของ ร่วมคนอื่น นะคะ แม้กระทั่งที่เก็บรองเท้าคุณครูก็จะมีที่ วางให้เด็กๆ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็เด็กๆได้หยิบใช้งาน ง่ายแล้วก็สะดวกไม่หายนะคะ ถึงเวลาเด็กๆก็มาใส่ช่องตัวเอง เวลามาเวลากลับ นะคะ ฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คุณครูแนะนำเกี่ยวกับ ชื่อจริง ชื่อเล่น และสัญลักษณ์ตัวเองนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ